สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนก็มีรถนะคะ กระบะนะคะเข้ามาหลายคันเลยนะคะ พี่ๆคนไหนที่กำลังหาอยู่นะคะ หรือใครที่กำลังสนใจอยากได้รถเอาไปใช้งาน อยากได้รถเอาไปขับนะคะพี่ๆคะวันนี้ค่ะมาจองออกรถกับน้องฝนเพียง 999 บาทนะคะ น้องฝนให้โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับลูกค้าใครที่มาจากน้องฝนนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดคุ้มค่ะพี่ๆค่ะและก็ได้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะ แล้วก็ให้ส่วนลดมูลค่ามากกว่า 5,000 บาทกันเลยนะคะ และอีกอย่างค่ะของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ฟรีขัดเคลือบสีให้ใหม่ทั้งคันเลยนะคะ พี่ขาขัด ให้ทุก สิ่งทุกอย่างละเอียดยิบเลยนะคะ แล้วก็ก่อนออกรถนะคะ มีช่างตรวจเช็คให้มากกว่า 30 จุดค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถเอาไปขับ อยากจะได้รถเอาไปใช้งานสักคันนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 081-093-2445 081-093-2445 โทรมาปรึกษาหรือสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ว่าพี่ๆทำอาชีพอะไรนะคะ อยากจะออกรถกับน้องฝนนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะ พี่ขาประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ พี่ขา สำหรับใครที่สนใจหรือใครที่หาอยู่นะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ 081-093-2445 081-093-2445 รถทุกคันนะคะ ของเรารับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะคะ รับประกันโครงสร้างหลัก รถเดิมโรงงานไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ 100%ทุกคันเลยนะคะ ร้านนะคะของน้ำฝนมีทั้งหมด 3 สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี 2 สาขานะคะ สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปาน 1 สาขา และทางไปสนามบิน 1 สาขานะคะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่น แวะกันเข้ามาดูรถ แวะกันเข้ามาชมรถได้นะคะ พี่ขา walk in กันเข้ามาหาน้องฝนเสรีไทยรถสวยได้เลยนะคะ พี่ขาใครที่สนใจอยู่นะคะ รีบมาจับมาจองนะคะ พี่ขาวันนี้นะคะเราให้โปรสุดพิเศษสุดปังกันเลยทีเดียวนะคะ ต้อนรับเดือนตุลาคมค่ะ ใกล้จะสิ้นเดือนกันแล้วนะคะ รีบมาจับมาจองนะคะ ออกรถเดือนนี้ไปผ่อนอีกทีปีหน้ากันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะน้ำฝนพาพี่ๆนะคะ ทุกคนนะคะที่ดูคลิปที่ดูวิดีโอของน้ำฝนย้อนหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันดีกว่านะคะ พี่ขาไม่ว่าจะเป็นกระบะแคบนะคะ ตัวเตี้ยหรือตัวสูงหรือว่าจะเป็นกระบะ 4 ประตูตัวเตี้ยตัวสูง มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้มีให้เลือกหลายรุ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Revo นะคะ 2.4 Z Edition หรือ 2.4 Prerunner นะคะ หรือจะเป็น Isuzu D-Max นะคะแคป 1.9S นะคะ หรือจะเป็น Mitsubishi Triton ของน้ำฝนก็มีให้พี่ๆเลือกนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจหรือพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะ วันนี้นะคะมาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคันแรกกันก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Revo นะคะ 2.4 นะคะ คันนี้ High p i r e n e r ปี 2022 คันนี้นะคะ ราคา 769,000 บาทเท่านั้นนะคะ นี่เลยตัวรถสีขาวสภาพสวยนะคะ บอกเลยว่าคันนี้กล้องรอบคันผ่อนเริ่มต้นแค่ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่9ประมาณหมื่น 12,000นะคะฟรีดาวน์นะน้องฝนคิดแบบฟรีดาวน์ให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในนิดนึงก็จะประมาณนี้เลยนะคะนี่ค่ะ เรียบหรูดูดีนะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้รถกระบะยกสูงนะคะคันนี้เลยนะคะ ผ่อนประมาณ 12,000นะคะฟรีดาวน์เนาะหรือว่าถ้าใครอยากจะดาวน์นะคะ ก็ได้นะคะ ค่างวดก็จะลดลงอีกนะคะพี่จ๋าคันนี้เนาะและอีกหนึ่งคันค่ะคันนี้ค่ะ คันนี้นะคะ Toyota Revo นะคะแคป คันนี้เป็นตัว แคปเปิดได้นะคะ ตัวยกสูงเนาะคันนี้ก็สภาพสวยนะคะ พี่ขานี่ค่ะ ตัวรถสีขาวโฉมหน้าหมูป่านะคะนี่ค่ะ สวยไม่แพ้กับคันอื่นเลยเนาะ นี่ภายใน นี่ค่ะพี่ๆนี่เลยนะคะ เบาะผ้านะคะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเบาะสภาพสวยนะคะคันนี้ก็ภายในเรียบหรูดูดีนะคะ เปิดแคปได้ 90 องศานะจ๊ะพี่จ๋า นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยไหมเอ่ยตัวน้องตัวน็อตของน้องฝนไม่มีรอยขยับนะจ๊ะ น็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ขา รับประกันรถของเราไม่มีชนอย่างแน่นอนนะคะ ไม่มีกอไม้นะคะ รถสภาพสวยทุกคันเลยนะจ๊ะ กระบะแคปกันบ้างค่ะพี่ๆขา Toyota Revo นะคะแคป 2.4 Entry Z Edition มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ออโต้เลยนะคะพี่ขามีให้เลือกหลายสีค่ะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีดำสีบรอนซ์นะจ๊ะผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้น อันนี้น้องฝนคิดแบบกรณีฟรีดาวน์เนาะหรือถ้าพี่ๆคนไหนที่อยากจะดาวน์นะคะได้นะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 369,000 บาทเท่านั้นนะคะ ตัวรถสวยเดิมโรงงานนะคะ มีทั้งหน้าร็อกโคและหน้าหมูป่าเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันดีกว่าจ้ะพี่ๆจ๋า นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแคปเปิดได้นะคะ ภายในก็สะอาดนะคะ ไม่มีริ้วไม่มีรอยนะจ๊ะ สภาพยังปกติยังสวยนะจ๊ะ แล้วจะเป็น control นะคะ เบาะอะไรก็ยังคงสภาพสวยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า นี่ค่ะ คันนี้ Toyota Revo Cab 2.4 Entry Z Edition นะคะ ปี 2022 ราคา 449,000 บาทเท่านั้นจ้า นี่เลย นี่เลย คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะคะ พี่จ๋าผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทเนาะนี่เราไป 3 คันแล้วนะคะ มาคันต่อไปค่ะ Toyota Revo นะคะ Smart Cab นะคะ 2.4 นะคะ Entry นะคะ Z Edition คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะพี่คะราคา 469,000 บาท ตัวรถสีดำนะคะ สีสวยสีหายากเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ แล้วก็สภาพสวยด้วยนะคะ ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะ แล้วก็เป็นโฉมหน้าหมูป่าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ เดี๋ยวเรามาแอบดูภายในนิดนึงดีกว่าว่าคันนี้สภาพสวยแบบไหน นี่ค่ะพี่ๆนี่เลยคันนี้เกียร์ออโต้เนาะ นี่ค่ะ ภายในก็จะสะอาดสะอ้านนะคะนี่ค่ะ นี่เลย นี่สวยไหมเอ่ย นี่ค่ะ ด้านหลังก็สภาพสวยนะคะไม่มีรอยย่นนะคะสภาพยังปกติอยู่เนาะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะแล้วคันต่อไปค่ะ Toyota Revo Smart Cab นะคะคันนี้ Z Edition นะคะปี 2020 อันนี้ปี 2021 นะคะราคา 449,000 บาทเท่านั้นไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะคันนี้ก็สภาพสวยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยงามทุกคันเลยนะคะสภาพสวยมากนะคะดวงไฟไม่มีคราบเหลืองสายกิ้งสายสะอาดนะคะตัวรถสีขาวนะคะพี่ๆนี่เลยค่ะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ ภายในคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกับทุกๆมาคันสีดำเมื่อกี้นะคะออโต้ตอนนี้มีสีดำกับสีขาวนะจ๊ะเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นเลยนะจ๊ะ เบาะสภาพสวยนะคะพี่ๆนี่ค่ะหน้าจอสัมผัสนะคะ นี่ control ด้านหน้าก็ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ด้านหลัง นี่ค่ะเบาะนิ่มๆนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงเนาะ รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์รับประกันโครงสร้างหลักรถเดิมไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะไมล์แท้ 100% ทุกคันเลยนะคะพี่ๆขาคันต่อไปค่ะ นี่ค่ะToyota Revo นะคะ Cab 2.4 Entry Z Edition เหมือนกันเลยนะคะนี่ค่ะคันนี้ก็ สภาพสวยเหมือนกันเลยนะคะพี่ขา สภาพดีมากนะคะนี่ นี่ คันนี้ก็ราคา 399,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่ๆจ๋าปี 2021 นะคะ ตัวรถสีขาวนะคะโฉมหน้าหมูป่าหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่จ๋ารับประกันรถของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะสภาพสวยเดิมนะจ๊ะ คันต่อไปค่ะ นี่คันต่อไปนะคะคันนี้นะคะ Toyota Revo Smart Cab 2.4 Entry Z Edition นะคะสภาพสวยมากคันนี้บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปถือว่าโชคดีสุดๆได้รถสวยๆงามๆแต่งล้อแม็กอะไรมาให้เรียบร้อยคันนี้ราคา 449,000 บาทเท่านั้นจ้ะพี่จ๋า เหมือนพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหาอยู่นะ หรือใครที่สนใจอยากจะได้รถเอาไปขับนะคะ นี่ของน้ำฝนมีให้เลือกหลายคันเลยนะ คันนี้อยู่ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะจ๊ะ และอีกคันหนึ่งนะคะมิตซูบิชิไททันนะคะ ของน้ำฝนก็มีนะคะ พี่ๆคนไหนที่หาอยู่นะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 7,000 8,000 นะคะ ทุกคันนะคะน้ำฝนคิดแบบฟรีดาวน์ให้นะคะ หรือถ้าพี่ๆคนไหนที่อยากจะดาวน์นะคะก็ได้นะคะ ก็ค่างวดก็จะลดลงอีกนะคะแสนละ 2,000 เนาะใครที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถเอาไปขับ อยากจะได้รถเอาไปใช้งานนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 081-093-2445 081-093-2445 โทรมาปรึกษาในเรื่องของเอกสารไม่อาชีพอะไรก็ออกรถกับน้องฝนได้ออกได้ทุกอาชีพค่ะพี่ๆค่ะให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจน ก็สามารถออกรถกับน้องฝนได้นะคะพี่คะสำหรับวันนี้นะคะน้องฝนขอฝากเบอร์นิดนึง ใครสนใจนะคะ โทรหาน้องฝนเลย 081-093-2445 081-093-2445 โทรมาได้เลยค่ะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทย รถสวยค่ะ